สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับ premium ghana นะครับตัวนี้เป็น ghana chocolate caramel นะครับก็เฮ้ยชิมแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับก็เลยเอามารีวิวนะครับอ่าตัวนี้นะจ๊ะ Make in ญี่ปุ่นนะครับมาไกลจากแดนอธิไทยนะครับเฮ้ยแต่รสชาตินะครับถ้าเทียบก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่าแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์จากนม แป้งสาลี เลซิตินจากถั่วเหลืองและอาจจะมีไข่ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็ในส่วนนะครับที่เขาเขียนนะครับว่าเป็นช็อกโกแลตนะครับเราได้ cocoa mass นะครับมายี่สิบสี่นะครับบวก cocoa butter สิบสามพูดได้ง่ายคือโกโก้อ่ะมี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ในส่วนของคาราเมลนะครับได้เป็นผงคาราเมล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เกล็ดคาราเมลอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดได้ง่ายคือในเนี้ยมีคาราเมลนะครับนี่ที่มันเป็นเยอะๆนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ จ้า เฮ้ยแต่ดูในรูปมันมันน่าจะได้มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเฮ้ยเขาค่อนข้างถือว่าทำได้ดีนะครับนี่ packaging เขาน่ารักนะจ๊ะเฮ้ยตัวเนี้ย ราคาเกือบร้อยหนึ่งนะครับก็นะครับของก็ตามราคาครับนี่เราได้ซองมาอย่างนี้นะครับในตัวเนี้ยสิบสองอันนะครับสิบสองชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็เนี่ยเฮ้ยมันได้แต่เกรดแล้วอะเกรดอะอันเนี้ยเป็นกระดาษนะครับนี่เพื่อนให้ดูนะครับเนี่ยกระดาษเนี่ยกระดาษอย่างดีด้วยนะนี่แล้วก็ดูข้างหน้าข้างหลังครับนี่จ้าเฮ้ย เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะกระดาษเนี่ยเราจะเจอนะครับในพวกซองนะครับที่เป็นซองของไอ้นั่นน่ะชาในเกรดที่มันแพงๆหน่อยนะครับเฮ้ยคุณภาพเกรดขนาดนั้นเลยแล้วดูจ้านี่ตรงนี้นะครับข้างหน้านะครับก็จะเป็นนะจ๊ะ กับเห็นไหมมีลายเครื่องหมายนะครับตาของ Lotte นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นชั้นนะครับของ คาราเมล แล้วก็ข้างล่างเป็น ช็อกโกแลตนะครับเห็นไหมชั้นอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของรสชาตินะครับ ค่อนข้างที่จะพรีเมียม อย่างแรกเลย คนที่รสชาติรสชาติอย่างเงี้ยได้ จะต้องเป็นคนที่ กิน โกโก้แบบพวกเกรด หกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับตัวนี้ไม่ค่อยหวานและก็ช็อกโกแลตเกรด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเน้นนะครับรสชาติความเป็นเนื้อไงพวกช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมลออกมาเพราะตรงนี้ครับ มันเน้นเนี่ยหลายคนบอกว่าพี่อั้นมันค่อนข้างกลางๆมันไม่มีหวานแล้วแบบเข้มๆอะไรออกมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อของถูกนะยี่สิบหรือสามสิบบาทนะครับเขาจะใส่น้ำตาลเยอะนะครับแล้วมันกลายเป็นการชูรสขึ้นมานะครับแต่เนี่ยเขาจะไม่ชูรสวิธีการอย่างนั้นนะครับเขาใส่น้ำตาลเพื่อให้เกิดการเกาะตัวนะครับแล้วก็ ไปเน้นในรสชาติของคาราเมลกับช็อกโกแลตแทนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเกรดแบบช็อกโกแลตแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นเกรดพวกนั้นน่ะมันจะออกแบบความขมเฝื่อนๆฝาดๆหน่อยนะครับไอ้นี่ก็แบบว่าให้เน้นนะครับในเรื่องของไอ้เป็นช็อกโกแลตแบบคาราเมลอ่ะที่เป็นรสชาติจริงๆของเขานะครับคือใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะเพื่อให้เกิดการเกาะตัวนะครับแล้วก็ไม่เกิด รสชาติที่เฝื่อนๆหรือขมๆนะครับแต่ว่าเนี่ย เจอรสชาติที่เกรดก็ พรีเมียมแหละจะเป็นอย่างเงี้ยแต่คนที่จะชอบรสชาติอย่างเงี้ย คุณจะต้องกินช็อกโกแลตแบบเกรดหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไง คุณถึงเข้าใจรสชาติอย่างเงี้ยเพราะบางคนถ้าเกิดกินว่าพี่อาร์ไม่ค่อยมีรสชาติเลยเลย ไอเนี้ยครับ เป็นรสชาติจริงๆนะครับของไอ้พวก คาราเมลแล้วก็ ช็อกโกแลตนะครับเพราะว่ามันใส่ไปนิดนึงอืมแล้วก็ระหว่างกินนะครับมันก็จะมีความ กรุบๆกรอบๆนิดนึงนะครับ ซึ่งมาจาก ผงคาราเมลอ่ะเพราะตรงนี้เขาใส่เกล็ดคาราเมลไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่รู้สึกนิดเดียวนะครับน้อยมาก ถ้าเกิดไม่สังเกตก็ไม่รู้สึกมันก็สมควรแหละกับเกล็ดคาราเมลหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีความจึ๊บก็ออกมานิดหน่อยๆนะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ